าวต่อไปก็ สลดใจมากที่ อดีต ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์
อ๋อครับใช่ใช่เมื่อ
โอส ธนากร
ผู้ว่าหมูป่า
วานนี้
นะครับ ครับผู้ว่าหมูป่าเนี่ยฮะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง อายุเพียงห้าสิบแปดปีเท่านั้น คือ ท่านเนี่ยเป็นคนที่ ผมไม่รู้จักท่านนะฮะแต่เป็นคนที่โอภาปราศัยสุภาพเรียบร้อย เอ่อมีบุคลิกภาพที่ดีมากเลยผมอาจจะเคยเล่าแล้วในรายการแบไต๋เนี่ยแต่ขอเล่าอีกทีหนึ่งคือ ผมไม่รู้จัก คุณณรงค์ศักดิ์เพราะว่าเวลาท่านเป็นข่าวเนี่ย ท่านแถลงการอะไรเนี่ยนะครับ ตามภาษาของคนไทย คนจะมายืนอยู่ข้างหลัง เอ่อถ้าจะพูดก็จะ ว่าเสนอหน้าเพราะรู้ว่าอันเนี้ยต้องออกข่าวทีวีแน่ ก็เลยเราก็ไม่รู้หน้าไหนผู้ว่า ณรงค์ศักดิ์ จนกระทั่ง เรื่องช่วยหมูป่านักฟุตบอลเนี่ยมันเคี่ยวเข้ามาเคี่ยวเข้ามาเนี่ยช่วงนั้นผมไม่อยู่ ช่วงนั้นมีฟุตบอลโลกดูเหมือนว่าจะที่อิตาลีหรือไงเนี่ยนะฮะ ผมไม่อยู่ผมไปยุโรป ขับรถเที่ยวกับเพื่อนคนไทย ไปโครเอเชีย ไปไหนแต่ไหนนะฮะ จนกระทั่งตอนที่เขาช่วยเหลือมาได้เนี่ยตอนนั้นผมก็คงยังอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นผมไม่รู้จักหน้าท่านผู้ว่า ณรงค์ศักดิ์ ทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วนะฮะการช่วยเหลือเด็กเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็กลับมาเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็มาเชียงรายเนี่ยแล้วท่านเป็นผู้ว่าที่เชียงรายนะครับ วันหนึ่งผมบินกลับกรุงเทพ จำได้ว่าภรรยากลับพร้อมผมคุณกันดา แล้วก็ เราก็นั่งเครื่องบินอยู่ทางหน้าๆเนี่ยนะครับ ก็มี สุภาพบุรุษท่านหนึ่ง ท่านมายกมือไหว้ผม ผมก็รับไหว้ท่าน ผมก็ไม่รู้จักว่าท่านเป็นใครนะครับ คือท่านคงนึกว่าผมรู้จัก เพราะว่าถ้าผมรู้จักว่าท่านเป็นใครผมก็คงคุยเรื่องการช่วยเด็ก ผมก็ไม่ได้คุยกับท่านแต่ผมกลับถามท่านว่าเพราะผมเข้าใจว่าท่านคงเป็นอาจารย์จากกรุงเทพมาสอนที่แม่ฟ้าหลวงละมัง นะฮะซึ่ง ซึ่งท่านพี่นอบพี่เทาสุภาพเรียบร้อยมากนะครับดูตามอายุก็อ่อนกับผมหลายปีครับ พอเครื่องบินลงที่สนามบินดอนเมือง พอเครื่องบินจอดสนิทท่านผู้ว่ารีบลุกขึ้นเลยครับแล้วก็เปิดชั้น ที่เก็บกระเป๋าเนี่ยนะท่านกรุณา
สุวรรณภูมิครับพี่ สุวรรณภูมิครับ
เลยฮะอ่าท่านกรุณาหยิบกระเป๋ามาให้ผมครับท่านรู้ด้วยว่าผมใบไหน นะฮะ โอ้ไม่ผมก็นั่งเครื่องบินมาเยอะแล้วไม่เคยเจอ ผู้โดยสารร่วมลำ อัธยาศัยไมตรีดีอย่างนี้เลยนะครับก็ได้แต่ขอบคุณท่าน แล้ว เอ่อ แล้วเราก็ไม่ได้เข้างวง เราต้องลงนั่งรถ เอ่อ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กับภรรยาว่าโอ้ สุภาพบุรุษท่านนั้นไม่รู้เป็นใครนะคุณกันดาก็บอกพี่สงสัยจะ ผู้ว่า เอ่ นักฟุตบอลหมูหมูป่านะครับ ผมก็บอกกันดาว่าเอาอย่างนั้นก็ลองเปิด มือถือดูสิ พอเปิดดูก็ใช่เลยครับ ใช่เป็นท่านจริงๆแล้วเราก็มารอกระเป๋า ระหว่างที่ผมรอกระเป๋าเนี่ย ท่านผู้ว่าก็รอคนรถมารับ ผมไม่ได้โอกาสก็เลยรีบวิ่งไป คารวะท่านและบอกว่าท่านครับช่วงที่ท่านทำงานช่วยเหลือทีมนักฟุตบอลอย่างเข้มงวดกวดขันอย่างเต็มที่เต็มกำลังเนี่ยผมไม่ได้อยู่เมืองไทยครับผมไปไปยุโรปก็เลยไม่ไม่ไม่รู้จักท่านขออภัยด้วยครับ ก็ได้คุยกับท่านอยู่นานครับ นี่ครับที่ที่ได้เห็นได้สัมผัสคุณณรงค์ศักดิ์ เอ่อ น่าเสียดายที่คนดี อายุสั้นเพียงห้าสิบแปดปีเท่านั้นนะครับ ใน เซนส์ของ คนมุสลิมอย่างผมก็ขอให้พระผู้เป็นเจ้า คุ้มครอง และก็มีเมตตาต่อ ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ โอ โอสถานสถานกรใช่ไหมครับ
โอสถธนากร
โอสถธนากรครับโอสถธนากร
ใช่ไหมคะ ค่ะพี่ ค่ะ
ครับผมครับ
อืม ก็ เอ่อ อืม
ก็จบเรื่องเล่า เช้าวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ อ่า พี่เลาะได้เล่าถึง อ่า ประสบการณ์การได้พบกับท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ด้วยนะคะ ท่านถือว่าเป็นความหวังหลายๆครั้งนะ ตั้งแต่สมัยพอตอนที่ท่านได้บัญชาการการช่วยเหลือหมูป่าใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ ตอนนั้นท่านเป็นผู้ว่า ผู้ว่าจังหวัดพะเยาหรือเชียงรายนะคุณ
เชียงรายอยู่ครับ
อ๋อ เป็นผู้ว่าเชียงรายแล้ว
เชียงรายครับเชียงราย
และ
หลังจาก
และที่ผมงงระบบราชการของกระทรวงมหาดไทยเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าไอ้คนทำงานอย่าง
ค่ะ
อย่างอย่างดีอย่างเก่งอย่างมีวิสัยทัศน์เพราะว่าท่านก็เรียนจบทางวิศวะอะไรเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องธรณีวิทยาอะไรหรือไงเนี่ยนะฮะท่านก็คงคำนวณว่าดินหินในในถ้ำเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วอยู่ๆก็ แทนที่จะ ย้ายไปกลับย้ายไปจังหวัดพะเยาซึ่งมันน่าจะเล็กกว่ากาญจนบุรีนะครับ ที่จริงเนี่ยต้องย้ายไปเป็นอธิบดีกรมอะไรสักกรมหนึ่งกรมการปกครองก็ได้ครับ เลยก็งงว่าเอ๊ะ เอ่อ ทำไมเป็นอย่างนี้ ผมก็ถามท่าน
ท่าน ค่ะ ค่ะ
ผมถามเชิงเตือนท่านด้วยนะครับถามว่าท่านผู้ว่า ได้ข่าวว่าจะลงเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่า ท่านก็รู้สึกจะตอบว่าไม่ไม่เอาครับ ผมก็บอก
อ๋อ
อ่า ผมจำไม่ได้ผมพูดอะไรต่อกับท่านนะครับ
ค่ะ ท่านเป็นผู้ว่าเชียงราย และตอนนั้นก็บัญชาการช่วยเหลือ เอ่อ สิบสาม หมูป่า และหลังจากนั้นท่านก็ย้ายไปเป็นผู้ว่าพะเยาใช่เปล่า แล้วก็ได้ข่าวอีกทีหนึ่งท่านก็
ใช่ครับ
อ่า ย้ายไปเป็นผู้ว่าลำปาง ตอนที่เป็นผู้ว่าลำ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนั้นรู้สึกก็ทำผลงานนะ เพราะช่วงนั้นช่วงโควิดใช่เปล่า ช่วงโควิดคนลำปางก็คือ อ่า มีการป้องกันโควิด อะไรอย่างเงี้ย อย่างดี แล้วก็ตอนเลือกตั้งคนลำปางก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะมากทีเดียว หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าท่านย้ายมาเป็นผู้ว่าปทุมธานี
พี่ตาครับ
เนาะคุณแจ็คใช่ไหม ใช่ไหมคะค่ะ
ตอนอยู่ลำปางพี่ตาก็มีโครงการหนึ่งที่ประทับใจคนลำปางมากคือ
ค่ะ อ้อ
คนลำปางจะเป็นโควิดที่ไหนก็แล้วแต่
อ้อ
ทางลำปางยินดีรับคนลำปางกลับบ้านมารักษาที่บ้านเรานะครับอันนั้นเป็นโครงการที่ประทับใจคนลำปางมาถึงวันนี้ครับพี่ตาครับ
อืม ค่ะ นี่ไงมีคนจำได้หลายคน คุณต่อจาบอกว่าอยู่ลำปางได้แป๊บเดียวก็ย้ายอีกค่ะ เอ่อ คุณทัชบลูเบอรี่บอกว่าไปพะเยาลำปางแล้วก็มาล่าสุดที่ปทุมธานี คุณกรุงปราโมทบอกว่า อ๋อใช่ใช่ช่วงนั้นผลงานคือคนลำปางลงทะเบียนวัคซีนโควิดสูงสุด อ่า เป็นผลงานหลายๆครั้งนะคะ แต่ท่านก็มาล่าสุดเป็นผู้ว่าปทุมธานีค่ะ ตอนย้ายมาคุณวนิลาบอกว่าตอนย้ายมาเป็นผู้ว่าปทุมธานีแกป่วยแล้ว แกเลยโดนด่าเยอะช่วงน้ำท่วม อ๋อ ช่วงน้ำท่วมปทุมปีที่แล้วป่ะ ใช่ไหมคะ อืม ตอนนั้นน่ะแกป่วยแล้วจำได้ว่ามีข่าวว่า เอ่อ หายเงียบไปสักพักหนึ่งก็เพิ่งมาทราบว่าท่านไปผ่าตัดค่ะ
ครับสุดท้าย
ผ่าตัดก็คือป่วยแล้วค่ะ
พระผู้เป็นเจ้าให้ความเป็นธรรมก็คือย้ายท่านไปอยู่สวรรค์ซะเลย
อืม <chuckles>
นะครับ
อืมค่ะ
ตอนตอนท่านเป็นผู้ว่าที่ที่พะเยาก็เจอกับผมผมก็ถามก็ท่านก็บอกว่าคุณดำรงไม่มีใครรู้นะพะเยานี่มีอะไรที่ดีเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยผมก็จะคอยดูว่าท่านจะพัฒนาพะเยาอย่างไรนะครับอ้าวย้ายไปลำปางอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับพี่ตาว
สวัสดีครับ เพิ่งเข้ามาเห็นคุยถึงเรื่องท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ จะเล่าเรื่องของสถานการณ์สร้างวีรบุรุษได้ยังไงนะครับ คืออย่างนี้ครับ หลังจากแล้วจะเล่าถึงความบกพร่องบางอย่างของระบบราชการไทย คือตอนที่หลังจากที่เกิดสึนามินะ เนื่องจากผมนี่ลงไปคลุกคลีกับไอ้การช่วยชาวบ้านเยอะ พอเขาออกร่างพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฉบับใหม่ ผมก็เลยได้รับเชิญให้ไป เขาเรียกว่า Public Hearing อะให้ไปวิจารณ์พระราชบัญญัติฉบับนี้ ผมก็ศึกษาอย่างดีเลยนะครับ เข้าไปดูใน process ของ ยู เอ็น ว่าการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาจะทำยังไง เข้าไปดูกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของอเมริกา ซึ่งเขาแก้ไขปรับปรุงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แคตาลีนา พายุที่เข้าไอ้อะไรนะครับ เมืองนิวออร์ลีนนะครับ แต่นี้ขออนุญาตเล่ายาวนิด พอไป งานที่เขา รับฟังความคิดเห็น ผมก็เตรียมไว้อย่างดี เพราะเวลาเขาเชิญเราก็เตรียมตัว คนส่วนใหญ่เวลาเตรียมเขาเชิญอย่างนี้ก็ไปถุยๆอะครับ โทษนะครับ ไม่ได้ว่าใคร ก็คือคิดอะไรได้ก็พูดพูดไป ผมก็เรียบเรียงไปอย่างดีขออนุญาตเล่าให้ฟังนะ อธิบดี กรมไอ้บรรเทาสาธารณภัย ซึ่งเป็นกรมใหญ่กรมหนึ่งในแต่ดันไปอยู่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยครับ เขาก็เข้ามาโทษครับมาเปิดงาน ห้านาทีแล้วก็ไป แล้วก็ให้ลูกน้องทำงานต่อ ผมก็ขออนุญาตวิจารณ์พระราชบัญญัติอันนี้นะครับ พระราชบัญญัติอันนี้นะ อันที่หนึ่งเลยที่วิจารณ์ไปก็คือ มัน ภารกิจเนี่ยมันผิด เพราะว่า ป้องกันและบรรเทามันเป็นสองภารกิจนะฮะ ป้องกันเรื่องหนึ่งบรรเทาเรื่องหนึ่ง แต่ในพระราชบัญญัตินี้เอามาผูกไว้หมดเลย การใช้ทรัพยากรการให้อำนาจเนี่ย ให้ทั้งคู่ แล้วเข้าไปแบ่ง ระดับของสาธารณภัยเป็นสามระดับ คือขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก ถ้าเป็นขนาดใหญ่เนี่ย พอเกิดขึ้นปั๊บ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเลยครับ โดยตำแหน่ง พอประกาศอย่างโควิดนะครับ ถือเป็นสาธารณภัยขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เลยเอานายกเนี่ยเป็นประธาน เพราะมันต้องรวบรวมทรัพยากรทั้งหมด ถ้าเป็นขนาดกลางก็จะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน นะ โทษครับ ผมจำผิด ขนาดกลางรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นประธาน ขนาดเล็กผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ซึ่งผมก็วิจารณ์ว่าอันที่หนึ่งเนี่ย การให้อำนาจ กับคือมันป้องกันนะได้ แต่บรรเทานี่มันเป็นทักษะเฉพาะ ทักษะเฉพาะก็คือ มัน เป็น crisis management เพราะฉะนั้นมันต้องมีหน่วยงานที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้แหละครับ ไม่ใช่เอาใครอย่างผู้ว่า อย่างรัฐมนตรี มหาดไทยอย่าง นายกเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชี่ยวชาญเรื่อง crisis management นะครับ เขาจะมีภารกิจที่เทรนไว้เฉพาะ แล้วก็ตั้งเป็นหน่วยงานเลยครับ ไม่ใช่โดยตำแหน่งของเราชอบให้ภารกิจโดยตำแหน่ง ตอนนี้เรื่องที่สอง เอ้ย เวลาให้อำนาจอัตโนมัติที่จะใช้ทรัพยากรได้ มันก็ลักลั่น มันก็ โปรเซสเนี่ยมันก็จะผิดหมด แต่โทษนะครับไอ้เวลาเขาเปิดให้รับฟังความคิดเห็นประชาชนเวลาออกกฎหมายแม่งก็ฟังไปงั้นแหละ ปรากฏว่ากฎหมายก็ออกมาโดยไม่แก้สักคำเดียว นะกฎหมายก็ออกมาโดยไม่แก้สักคำเดียวแต่พอเกิดเหตุการณ์ถ้ำหลวงเนี่ยมันเกิดความโชค มหาศาล ของทั้งผู้ประสบภัยทั้งตัวผู้ว่าเพราะว่าณรงค์ศักดิ์เนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นพอดี อยู่ที่เชียงรายพอดีและผู้ว่าณรงค์ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เนี่ยครับเขามีบังเอิญเขาหนึ่งพูดภาษาอังกฤษได้ดีสองเรียนวิศวะลอจิกดีสาม ธรณีวิทยาด้วยครับเขาเข้าใจเรื่อง ลองนึกถึงผู้ว่าคนอื่นๆอีกเจ็ดสิบสามคนนะครับใครอยู่ตรงนั้นก็ใบ้แหลก และที่ดีมากก็คือผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะตัดสินใจเสนอ ขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศ นะ ผมเล่าเรื่องให้ฟังตอนแรกที่ปรึกษาของอนุพงศ์ รัฐมนตรีมหาดไทยค้านนะครับบอกว่าทำไมเราจะต้องไป ตามชาวต่างชาติ เราสามารถแก้ปัญหาได้โดยใช้ทรัพยากรไทยหน่วยซีลเราเก่งเยอะแยะ เขามีคนเสนออย่างนี้โชคดีนะครับที่ท่านอนุพงศ์ในเรื่องนี้ท่านตัดสินใจตามใจณรงค์ศักดิ์ คือยอมให้ ระดมความช่วยเหลือจากต่างประเทศและบังเอิญมีฝรั่ง ที่เป็นนักสำรวจอยู่ที่เชียงรายตอนนั้นเขาก็เลยเป็นศูนย์กลางระดมไอ้ น้ำถ้ำเนี่ยมันเป็นภารกิจพิเศษนะหน่วยซีลไม่ได้ฝึกมาจำได้ไหมครับมี หน่วยซีลเข้าไปด้วยคนหนึ่งแล้วก็เสียชีวิต นะครับเพราะเขาไม่ได้ฝึกมาโดยเฉพาะเนี่ย ตอนนี้ อันนี้ก็เลยทำให้ ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เนี่ยแล้วโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถูกย้ายแล้วนะครับ ถูกย้ายเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมบังเอิญทราบเรื่องเพราะว่า กำลังจะมีเลือกตั้งและนักการเมืองไม่ชอบผู้ว่าคนนี้สั่งไม่ได้นั่นก็วิ่งย้าย ย้ายให้ไปอยู่จำไม่ได้นะครับ ย้ายไปพะเยาหรืออะไรเนี่ยครับ จากเชียงรายซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่กว่าก็ติดกัน แต่โชคดีอีกครับว่า พระเจ้าอยู่หัว ท่านอยู่เยอรมันท่านยังไม่ได้ลงพระปรามาภิไธยเพราะฉะนั้นผู้ว่าก็เลยยังอยู่อันนี้เป็นโชคทั้งนั้นเลย และจำได้ไหมครับ พอเสร็จแล้วระหว่างภารกิจยังไม่เสร็จท่านก็ถูกย้าย แต่มีการมอบหมายภารกิจให้ท่านพิเศษ โอเคครับ ผมมาเล่าเรื่องเพื่อจะไม่ไม่ได้ว่าอะไรเราสดุดีท่านเก่ง ท่านเป็นคนดี ตอนที่ถูกย้ายที่เชียงรายนะครับ ผมเป็นกรรมการแม่ฟ้าหลวง ชาวเชียงรายขอพยายามที่จะยับยั้งการย้ายท่าน รวมทั้งมูลนิธิด้วย เพราะท่านเป็นผู้ว่าที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่เราเคยเจอ แต่ไม่สำเร็จครับ สู้แรงนักการเมืองไม่ได้ โอเคครับ อันนี้เล่าเรื่องเบื้องหลังให้ฟังทำให้สถานการณ์นี้ท่านก็เลยได้ทำงานนะครับ
ครับขออนุญาตเอ่ยชื่อหน่วยซิลนักประดาน้ำที่เสียชีวิตนะฮะคือจ่าแซมนะฮะ
ครับ
จ่าแซมตอนนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัท เอ โอ ที ครับท่าอากาศยานไทยนะครับออกจากหน่วยซิลมาแล้วแต่ก็ไปช่วยงานนี้ครับผม
ครับผม ซึ่งอันนี้ก็ขอขอขอโทษนะผมชื่นชมภารกิจความสำเร็จ แต่เล่าให้ฟังว่าในกลไกทั้งหลายเนี่ย มันยังมีจุดบกพร่องอยู่เยอะครับ แต่ว่าเราก็โชคดีนะครับที่ผ่านมาได้ โอเคครับ